บอกให้หลบ
เดี๋ยวไอ้เฮ้ยไอ้หนุ่ม
เฮ้ย
นี่มันกองอำนวยการจะมาเต้นลีลงลีลาดอะไร อยากเป็นทหารไหมขึ้นมากูเหรอเนี่ย นี่มึงไม่ส่งซิกให้กูรู้เลยอ่ะ
หน้าซิกจะไม่เป็นมนุษย์อยู่แล้วแล้วจะไปพูดมาฟังเพลงที่กูร้อง
แล้วถ้ามันมาฆ่ากูไอ้เต่ามึงฆ่าปะเนี่ย
ก็จะต้องหลบไปก่อน
พี่
อะไร อะไร
อะไร
เฮ้ย
ไอ้เต่า
ไม่เคย
อะไร
อะไรพี่เป็นอะไร
ไม่มีอะไรจะมีอะไรอ่ะ
ไม่เคยหรอก
เคยอะไรไอ้เต่าเคยอะไรมึงแต่ไม่มีเองก็เอามีดมาโดนน่ะคนเขากำลังพี่กำลังคุย
ขอโทษครับพี่
เฮ้ยคุยกับพี่ไม่ต้องพกมีดหรอกใจเย็นผมพิธาครับ
นี่เหรอ ตัวจริงแก่กว่าในรูปนะเนี่ยตัวจริงแก่กว่าในรูปนะเนี่ย
พี่ถ่ายรูปไม่ขึ้นพี่ถ่ายรูปไม่ขึ้น นะไอเนี่ยเดี๋ยวพี่จะตามให้
มันตายเพราะผู้หญิงแน่นอน
ใครหมายถึงใคร
เป็นใคร
ไอชื่อใคร
ไม่ได้หมายถึงพี่
ไม่มีพี่จะไม่มีอะไรด้วยเองหมายถึงใครหรอ ไอ้เต่าทำไมมึงเป็นอย่างไงวะ มึงจะเป็นแม่ทหารเนี่ย
ทำไมแว้งมาหากูเรื่อยเลย
เอางี้
ฮะ ไม่ต้องไป
ก็เจอแล้วเนี่ย
ไม่ใช่
จะไม่ใช่ได้ไงมันบอกกูอยู่มันคือแม่ทัพมนตา
แม่ทัพบนตาแต่ก็วิ่งแก้ผ้าแก้ผ่อนจากนี้เรา
กางเกงในขาดด้วย
มันเปื่อยมันเปื่อย
ก็มันนี่แหละก็มันบอกเองมันคือแม่ทัพมนตา
มันไม่ใช่
อะไรทำไมมันบอกว่ามันคือแม่ทัพมนตา
มันก็นึกว่าลามลอยมันกลัวสิ
3,000เนี่ย
เออ
ไม่ใช่แน่นะ
ใช่
อะไรวะ
เอา
แก้แค้นสักที
กองอำนวยการรับสมัครทหารใครอยากเป็นทหารเชิญมาทางนี้
จิบพายแล้วกลับดีกว่าเว้ย
อะไร
กลับดีกว่า
กับอะไรเรา
กลับดีกว่า
วันนี้เพิ่งเจอคนแรกเองอย่าลืมนะวันหนึ่งต้องไม่ต่ำกว่า200 คน ถามว่ารู้จักแม่ทัพมนตาไหม
กูไปสมัครงานหรือไงเดี๋ยว
เฮ้ย อยู่กันมาตั้งกี่ปีแล้ว
ไม่ใช่ ไม่
นู่นตาคนนู้นนู่น ดูแก่ดีน่าเชื่อถือ น่าจะรู้จักคนเยอะเนี่ยแต่คนเนี้ย
มาเดี๋ยวกูไป
อ้าวใครอยากเป็นทหารไหม
เฮ้ยลงไปเลยไปถามเองเฮ้ย เดี๋ยวหลบไป
ให้
ไอ้เต่า
กูไปเอง
บอกให้หลบ
เดี๋ยวไอ้เฮ้ยไอ้หนุ่ม
เฮ้ย ไม่ใช่
นี่มันกองอำนวยการจะมาเต้นลีลงลีลาดอะไร อยากเป็นทหารไหมขึ้นมา
ไม่รู้ รีบไปถามเลยนะ
โธ่ นึกว่าใครยืนมองอยู่ตั้งนาน
จำได้
จำได้
จำได้เปล่า
จำได้
ใช
เอเต่าใช่ไหมเล่า
่ดิ
อยู่บ้านขุนตาลน่ะ
ใช่เลย
ยังจำนายได้
ผมก็จำคนได้นะ
จำฉันได้ด้วยเหรออะไรฉันชื่ออะไร
จำได้สิ คุณพิธา
พี่ธงพิธาอะไร
จำได้ก็เพิ่งเห็นเนี่ยในโซเชียลเพิ่งจะเปิดตัวไปเนี่ย
จะ เอ๊จำคนผิดแล้วนี่ยังไม่มีแฟนอีกโสดไม่พี่ธงพิธาไหนไม่รู้จัก
โสดอีกแล้ว
เองเนี่ยจำผิดคนแล้วแต่ฉันจำนายได้
ผมใคร
เอาไอ้เต่าไง ก็จำได้เนี่ย จำฉันได้ไหมเล่า
จำได้สิ
เอาฉันชื่ออะไร
คุณพิธา
อะไรจำกันไม่ได้
ชื่อนี้ไปก่อน
ชื่อนี้ไปก่อนอะไรไม่เอาชื่อฉันมีไม่ต้องเลย
ชื่อนี้ไม่เป็นมงคลเท่าไหร่
คุยไม่รู้เรื่องไงลุงเฮ้ย
นั่นไง
มา
ที่ตรงไหนเนี่ยไปเรียกมันมาเถอะ
มานี่มานี่
ก็บอกว่าถามเองถามเอง นี่
คุยไม่รู้เรื่อง
คุยไม่รู้เรื่องใช่ไหมพี่
พี่คุยกับมันไม่รู้เรื่องสักคำเลยน้อง
มันก็เป็นแบบนี้แหละ
โอ้โห เฮ้ยหนุ่ม
ครับ
หน่วยก้านดีนี่หว่าเนี่ยกองอำนวยการรับสมัครทหารว่าแต่เองเถอะวะหน่วยก้านดีนี่อยากเป็นทหารไหม
จริงๆตอนผมเรียนจบใหม่ๆเนี่ยผมก็เคยสนใจอยากจะเป็นทหารเหมือนกันนะครับพี่แต่พอดีว่าตอนที่ผมเรียนจบ ชีวิตผมเนี่ยมันเจอแต่เรื่องแย่ๆแม่ก็เสีย พี่สาวก็เสีย ก็เลยลืมเรื่องทหารไปเลย แต่ไหนๆวันนี้เนี่ยวนมาเจอทหารอีกครั้งหนึ่ง ผมถามพี่ได้ไหมว่าการเป็นทหารเนี่ยมันยากไหมครับพี่
เฮ้ยน้องการเป็นทหารเนี่ยมันไม่ยากและมันก็ไม่ง่ายเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่จะเล่าประวัติส่วนตัวของพี่ให้ฟัง นะ
ครับพี่
เล่านานเปล่า
เล่าสักพักนึงล่ะ
จะได้ไปกวาดศาลารอ
จะไปกวาดศาลาทำไมเดี๋ยวรับที่นี่เลย
ตรงนี้มันร้อน
ไม่ร้อนไอ้น้อง
ครับพี่
เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังนะ
พี่เล่าเลยครับ
ประวัติของพี่เนี่ยนะสมัยก่อนเนี่ยพี่ก็เป็นวัยรุ่นธรรมดานะเดินเตะฝุ่นเหมือนกับเองนี่แหละอนาคตไม่มีเราพูดกันง่ายๆแต่มันมีอยู่วันหนึ่งพี่น่ะไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนแล้วสายตาของพี่เนี่ยหันไปเห็นกองอำนวยการรับสมัครทหารพี่ก็เลยเดินตรงดิ่งเข้าไปเลยน้อง
ครับ ครับ
พี่สมัครวันนั้นเลยเองเชื่อไหมมันโชคชะตามพาไปอ่ะพี่เนี่ยกินตำแหน่งเป็นถึงแม่
เธอบอกชื่ออื่นได้ไหมชื่อเธอไม่ปลอดภัยมันอันตรายอย่างแรง
ชื่อพี่นะ
ชื่อเธอสงวนไว้ก่อนได้ไหมอย่าบอกชื่อมันไปไม่งั้นนอนตายตาแข็ง
ชื่ออะไรพี่
ถ้ามันเดินเข้ามาคุยมาทักก็บอกไม่อยากรู้จักแล้วไล่มันไปไกลๆที่กูได้เจอมันข้างก่อนกูเกือบลงไปนอนต้องวิ่งหนี กูวิ่งหนีทั่วอำเภอเพราะชื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม ศพหนึ่งก็มึงไงศพสองไม่ใช่ใครก็มีแต่กูเท่านั้น อะไรของมึงเชื่อกูแค่คนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวมึงเดียวเหนียวแน่นอนบอกชื่ออื่นไปก่อนไม่งั้นมึงตายแน่นอนมึงเเชื่อกูได้เลยเดี๋ยวได้วิ่งหนีทั่วอำเภอ
โอ้ยเตา มึงร้องทำไมเนี่ย ฮะผู้หลักผู้ใหญ่เขาคุยกันมึงร้องทำไม
เออไปร้องอะไรเนี่ย
เออแล้วเพลงเขาดีๆกูเคยฟังมันไม่ใช่เนื้อนี้
ใครขอ
ขอฟังเนื้อด้วย
มึงฟังเนื้ออะไรก็มึงร้องเนื้อผิด
เออ
ใครเขาขอฮะ
เจ้าภาพ เขาขอว่าจะวันวาเลนไทน์แล้ว
เจ้า โอ้ขอนานจัง
ใช่
เจ้าภาพขอหรือใครเมื่อกี้ที่ดีนู่นนางใครขอ
นั่นแหละเขาขอ
ใครแล้วมึงก็เอ่ยชื่อกูจะไปรู้ไหมใครเขาขอ
จะมาเอากู มา
มึงไม่ต้องร้อง
เออ
นะผู้หลักผู้ใหญ่เขาคุยกัน
แล้วไม่บอกเขาเออไปร้องฉากอื่นนุ่น
เออ
เขาเล่าเรื่องคุยกันอยู่เนี่ย
นี่
เสียมารยาทนะ
ไอ้น้องอย่าไปฟังมันเลย
มันเออพี่เล่าต่อเลยครับ
เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟัง
มันร้องอะไร
เดี๋ยวพี่เล่าประวัติของพี่ให้ฟังนะมึงไม่ต้องขัดด้วยกูจะเล่าให้น้องมันฟัง นะวันนั้นนะพี่ก็ไปสมัครทหารเองเชื่อไหมจากวันเป็นเดือน
ครับพี่
จากเดือนเลื่อนขึ้นไปเป็นปีมันฝึกซ้อมอยู่เพลงดาบเพลงทวนอยู่อย่างนี้ทุกวันจนพี่กินตำหนึ่งไปถึงแม
เฮ้ย
่
ถามชื่อมึง
กินตำหนึ่งแล้ว
อย่าเสือกทะลึ่งไปบอกมันมันจะแทงจะฟันถ้าว่ามันเจอมึ
พี่กิน
แม่
ง
ตำหนึ่งอะไร
มันตามมาพบมึงคือศพที่หนึ่ง มีเสร็จจากฆ่ามึงมันถึงจะมาฆ่ากูตายซะให้ได้รู้รอดตายซะให้ได้รู้รอดหนีไม่ตลอดมันตามฆ่าอยู่ตายซะตายทั้งมึงทั้งกูตายซะตายทั้งมึงทั้งกู แต่ถ้ามันไม่รู้ ก็รอดทั้งกูทั้งมึง
ชอบ
อย่าไปตบมืออย่าไป
เอา เดี๋ยวมันก็ร้องอีก แล้วปรบมือให้มันเนี่ย
โบแดงแสลงใจ มึงเปลี่ยนเนื้อเขามวยตัวไปหมด อะไรของมึงอีกอะ
เออ มึงมาร้องขัดเดี๋ยวพี่เขาพูดเลยกินตำหนึ่งไปถึงเนี่ย
ตำแหน่ง
เออ
มันก็เลยมาอยู่แล้วไอ้นี่ก็ขยันย้อน มึงไม่ต้องนะ มึงไม่ต้องร้องเข้าใจไหม
เออ
ถ้าไม่พูดก็ไม่มีใครรู้ว่าผิดนะเนี่ย
เขาได้ยิน
ไม่ต้องนั่งเฉยๆเดี๋ยวจะคุยโถถ้ามึงไม่ขัดนะกูพูดไม่ผิดเลย
เดี๋ยวจะดู
อยากมีตำหนึ่งเหมือนพี่จัง
เฮ้ย
เป็นเต็งหนึ่งเต็งหนึ่ง เต็งหนึ่งตำแหน่ง
ฟัง เต่าพอแล้วพอ พี่เล่าให้ฟังเอาเดี๋ยวงี้ป่ะเดี๋ยวรวบรัดตัดใจความไปถึงตอนสำคัญเลยดีกว่า
ครับ ได้พี่
ในชีวิตของพี่นะ
จะได้ไม่พูดผิด
เออ มันก็มีอยู่วันนึงอะจุดพลิกผันเลยแล้วกันเอาอย่างนี้ไอ้แม่ทัพคนเก่าเนี่ยมันล้มป่วยลงแล้วบังเอิญเนี่ยข้าศึกเนี่ยมันยกมาพอดี
ครับ อ้าว
กูหมดเพลง
นะ พี่เนี่ยตอนนั้นเนี่ยกำลังร้อนแรงอะไฟมันแรงพี่ขันอาสาเป็นแม่ทัพเองเลยน้องพี่ยกกองทัพไปด้วยตัวพี่เองโชคชะตาลิขิตเลยพี่ได้รับชัยชนะกลับมาพระองค์ท่านถูกใจเลยแต่งตั้งให้พี่กินตำแหน่งเป็นถึงออกหลวงจตุรงค์ลานเว้ยน้อง นั่นละตำแหน่งพี่ละ
โชคดี ไม่ตายแล้วนี่เพื่อนข้า แม่ทัพมนตรา ตัวข้าก็รอดเหมือนกัน
โดนซะ โดนซะเอาซะมั่งขยันแหกปากแหกคอเล่นเสียงด้วย
ยังไง
ไม่ได้เดี๋ยวคนอื่นจะต้องใช้เสียงอีก
ไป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 
เขาเรียก save ตัวเอง
แม่นไหมล่ะ
แม่นสิ ไม่ด้วยปากกูด้วย
ร้องจังเลย3
อ่ะ
เพลงแล้วเนี่ย
ไม่ต้องร้องอะนะเนี่ยแหละประวัติของพี่ก็ประมาณแน่น้อง
สุดยอดเลยพี่ คือ ผมฟังเรื่องราวของพี่แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่า มันก็มีแรงบันดาลใจ อยากจะเป็นทหารขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ก็ดีสิวะไอ้น้อง
แต่ผมบอกพี่ตามตรงแล้วกันว่าที่ผมมาอยู่ในเมืองตอนนี้เนี่ยก็เพราะว่าผมมีปัญหากับไอ้แม่ทัพในเมืองครับพี่
อ้าว เอ็งมีปัญหากับไอ้แม่ทัพในเมืองเฮ้ยโชคดีของเอ็งแล้วมาเจอพี่เนี่ยพี่น่ะรู้จักแทบทุกคนแหละไอ้แม่ทัพภายในเมืองน่ะว่าแต่เอ็งเถอะวะมีปัญหาอะไรแล้วมีปัญหากับใคร
ผมจะเล่าให้พี่ฟังกันแล้วกันพี่จะได้รู้ ว่าปัญหาเนี่ย มันเป็นยังไง
เอาเล่ามาเลย
ผมมีพี่สาวพี่สาวผมได้เสียกับแม่ทัพในเมืองอยู่กินด้วยกันจนตั้งท้องมันบอกกับพี่ผมว่า7 วันมันจะกลับมารับพี่สาวผมเข้ามาอยู่ในเมืองกับมัน แต่พอครบ7 วันแล้ว มันไม่มารับพี่สาวผมมันหลอกพี่สาวผมกับพี่
เฮ้ยไอ้น้องนี่มันเข้าข่ายหลอกลวงนะเว้ยไอ้ผู้ชายแบบนี้ที่แหมมันชั่วจริงๆเว้ย เราต่อสิวะ
อย่าไปว่าแก
กูว่ามัน
พี่สาวผมก็รอรอแล้วรอเล่าจนคลอดลูกออกมา มันก็ยังไม่กลับมารับพี่สาวผม จนชาวบ้านติฉินนินทาว่าพี่สาวผมเสียหายสุดท้ายแล้วพี่สาวผมน้อยเนื้อต่ำใจอับอายขายหน้าชาวบ้าน เลยตัดสินใจทิ้งลูกเอาไว้ และพี่สาวผมหนีไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย
เฮ้ยนี่มันตายเลยเหรอวะโอ้โหไอ้ผู้ชายคนนี้นี่มันเลวจริงๆว่ะ
อย่าไปว่าแก
กูว่ามัน
ฟังอย่างเดียว
หลังจากที่พี่สาวผมตายมันกลับมาพอดี พอมันรู้ว่าพี่ผมตายนะมันคิดจะเอาลูกมันไปเลี้ยงในเมือง แต่ว่าแม่ผมไม่ยอม มันบอกกับแม่ผมว่ามันจะส่งเสียให้กับลูกของมันเดือนละ 3,000 บาท แม่ผม เลยตอบตกลงมันไปเพื่อตัดความรำคาญแต่พอรับหลังมันลงบันได มันก็ส่งให้คน มารับเด็ก
โอ้โหไอ้คนรักเด็กนี่มันเหี้ยจริงๆ
แถวเลยเก่า
เล่าต่อสิว่า
ด้วยความที่เป็นห่วงหลาน แม่ผมได้รีบวิ่งตามไปคนรักเด็กมันไป สุดท้ายนะ ก็ไปเจอพวกของมันทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่โชคดีนะพี่ ก่อนที่แม่ผมจะสิ้นใจผมมาเจอแม่พอดี
เอ้ย
แม่เลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้ผมได้รู้
ไอ้น้องพอแล้วเองยิ่งเล่าพี่ยิ่งโกรธแทนเองมันมีด้วยหรือว่าไอ้เรื่องราวแบบนี้เนี่ยพี่ถามเองสักคำเถอะว่าถ้าเองเจอไอ้ผู้ชายแบบนี้เองทำไงกับมันวะเนี่ย
ผมตั้งใจไว้เลยเพราะผมเจอมันที่ไหนผมกลับมาฉับเดียวให้ขาดสองท่อนเลย
โอ้เองเก็บความแค้นมาตั้งนานจะมาเจอมาฟันฉับเดียวมันจะคุ้มเหรอวะถ้าเป็นพี่นะเว้ยน้องผู้ชายแบบนี้นะพี่จับมันมัดแขนมัดขาแล้วมีดเนี่ยแล่เนื้อมันไปสิบชิ้นแล้วก็โยนให้หมามันแดกไป ว่าแต่เองเถอะว่าไอ้ผู้ชายคนนี้มันชื่ออะไรเองบอกพี่มา
ถ้าพี่รู้พี่บอกผมด้วย
ไอ้แม่ทัพคนนี้บอกมาเลย
มันมีชื่อว่า ไอ้แม่ทัพมนตรา
หนูจะถวายใจชโย
กูเหรอเนี่ย มึงไม่ส่งซิกให้กูรู้เลยอ่ะ
หน้าซิกจะไม่เป็นมนุษย์อยู่แล้ว
แล้วมันมาหากูทำไมอ่ะ
แล้วจะไปพูดมาฟังเพลงที่กูร้อง
แล้วถ้ามันมาฆ่ากูไอ้เต่ากูฆ่าปะเนี่ย
ก็จะต้องหลบไปก่อน
พี่
อะไร
อะไร
เฮ้ย
ไอ้เต่า
ไม่เคย
อะไร
อะไรพี่เป็นอะไร
ไม่มีอะไรจะมีอะไรอ่ะ
ไม่เคยหรอก
เคยอะไรไอ้เต่าเคยอะไรมึงแต่ไม่มีเองก็เอามีดมาโดนน่ะคนเขากำลังพี่กำลังคุย
ขอโทษครับพี่
เอ้ยคุยกับพี่ไม่ต้องพกมีดหรอกใจเย็นไม่มีอะไรทั้งนั้นเนี่ย
คุยกันมาตั้งนานแล้วผมยังไม่รู้จักชื่อพี่เลย
ชื่อฮะ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อใคร
ชื่อพี่ไง
อ๋อ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อ อ๋อ ผมพิธาครับ
ทำไปทำมาก็ต้องมาเปิดตัวกับกู
พิธาพี่พิธาเอง
นี่เหรอ ตัวจริงแก่กว่าในรูปนะเนี่ย
พี่ถ่ายรูปไม่ขึ้น
แต่วันนั้น ที่นั่งรถมาหน้าไม่เห็นเหมือนคนที่เปิดตัวเลย
อ๋อ เอ้าทำไมทำงั้นล่ะเต่า มันเป็นยังไง
เกี่ยวอะไรกันนะ
จะเป็นไหมทหารอ่ะ
วันนั้นรับไอ้นี่
มันก็ต้องทำงาน
รับส่งแก๊ปไงเป็น
ใช่
ออกสปอร์ตมาเพื่อเป็นขับแก๊ป
ทำงาน พี่น้อง
นี่รู้จักไหมไอ้แม่ทัพมนตราเนี่ย
ถ้าจำไม่ผิดนะ
มันอยู่ในเมืองหรือเปล่า
เฮ้ยมันไม่
ผมจะได้ไปฆ่ามันในนี้เลย
เมื่อก่อนเนี่ยมันอยู่ในเมืองพี่จำได้แต่ว่ามันน่าจะไม่เห็นหน้าเห็นตา 2-3 ปีน่าจะลงใต้ไปแล้วล่ะไว้น้องเอาอย่างนี้เองต้องใจเย็นๆนะไอเนี่ยเดี๋ยวพี่จะตามให้นะถ้าเจอเบาะแสอะไรเดี๋ยวพี่มาบอกเอง
มันตายเพราะผู้หญิงแน่นอน
ใครหมายถึงใคร
เป็นใคร
ไม่ชื่อใคร
ไม่ได้หมายถึงพี่
ไม่มีพี่จะไม่มีอะไรด้วยเองหมายถึงใครหรอ ไอ้เต่าทำไมมันเป็นอย่างไงวะ มึงจะเป็นไหมทหารเนี่ย
ทำไมแว้งมาหากูเรื่อยเลย
เอางี้ เรื่องของมันจะเป็นยังไงก็ไปยุ่งมันเองต้องเป็นทหารก่อนเองเชื่อพี่สิ หน่วยก้านอย่างนี้ไม่เป็นเสียได้ตายเองจะเป็นไหมทหารอ่ะ
ยังไงก็ได้ ยังไงก็ได้ครับพี่ถ้าเป็นได้ผมก็เป็น
อ้าว มันก็เป็นได้เองก็ลงชื่อก่อน อ้าวเองชื่ออะไรล่ะ
ผมชื่อสันติ
สันติลาตีอ้าวเองก็ลูกไปกล่อมมาดิ ไอ้เต่า ขอโทษเต่าไม่ได้ตั้งใจ ไอ้เต่า ไอ้เต่าตะคิว เต่ายา
นี่พี่
ขอโทษอะไร อะไร
รู้จักแม่ผมด้วยเหรอ
แม่ใคร
แม่ตอมอ่ะ
อย่าสั่นดิ
ก็พี่เรียกอ่ะ
เรียกใครพี่งี้เรียกใคร
พี่เรียกชื่อแม่ผมแม่ตอม
อ๋อ
รู้จักด้วยเหรอ
ไม่จะไปรู้จักได้ไงแม่เอง
แล้วพี่พูดได้ยังไงอ่ะ
พี่ไม่รู้พี่เห็นมันตอเหมือนกันพี่ก็เดาเอาแล้วมันถูกไหมเล่า
ถูก
อ้าวลงชื่อแล้ว เองก็เป็นทหารแล้วแล้วก็ไปตัดเครื่องแบบเครื่องทรงให้เรียบร้อยไปนำพี่ไป
เนาะ จะไปรู้ไหมเนี่ยพี่รับเครื่องยศอะไรที่ไหนอ่ะ
อ๋อ
เป็นทหารใหม่ผมไม่รู้หรอกพี่นำไปเลยคนที่สองไอ้เต่า แต่ผมปิดท้ายเอง
ลืมพี่ต้องนำเองนี่หว่าใช่ไหมล่ะอ่ะ ไป <coughs> งั้นพี่ไปก่อนนะ ก้อย ก้อยเอ้ย ปิดตูดพี่ทาด้วย
ศพที่หนึ่งแม่ทัพมนตรา ศพที่สองไอ้คนละเด็ก ใกล้แล้วไม่